ก็สวัสดีครับผมโค้ชโดภัทรพล นาประเสริฐก็เพิ่งได้รับตำแหน่งในฤดูกาลนี้ครับก็ได้ทำทีมปัตตานี FC ครับผม
ก่อนหน้านี้ทำทีมไหนมาบ้างครับผม ก่อนจะมารับงานที่นี่
ก็ก่อนหน้านี้ก็ถ้า ในระดับไปทำทีมในระดับ T2 ก็อุทัยธานี FC แล้วล่าสุดก็เกษตรศาสตร์ FC ครับ
รู้สึกไงบ้างครับกับการมาทำ Thaileague 3โซนใต้ที่หลายคนเขาบอกว่าเป็นลีกที่หินที่สุดในบรรดาลีกรากหญ้า
ก็ ที่คำว่า หินที่สุดนะก็คืออาจจะเป็นเรื่องของสภาพ อากาศมากกว่าที่ถ้าฝนตกบ่อยแล้วก็อาจจะเขาเรียกว่าวิธีการทำทีมก็อาจจะต้องมีวิธีการเฉพาะหน่อยในช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยครับก็ถามว่ามันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่ได้รับงานที่นี่แต่ก็ว่ามีเป้าหมายตรงกันกับผู้บริหารครับ ก็ยินดีที่ได้รับโอกาสตรงนี้ครับ
เป้าหมายส่วนตัวที่วางไว้กับการมาทำทีมปัตตานีที่ถือว่าเป็นทีมชั้นนำของโซนใต้
ก็เป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วครับก็คืออยากจะพาทีมไปแชมเปี้ยนลีกให้และผลงานให้ดีกว่าปีที่แล้วซึ่งก่อนหน้านี้ก็มี 2-3 ทีมที่ระดับ T3 ที่สัมภาษณ์แต่เป้าหมายก็ไม่ชัดเจนนะก็เลยยังไม่ได้ตกลงกันแต่พอสัมภาษณ์ปัตตานีนะคุยกันวันเดียวประมาณแค่ใช้เวลาประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงในการผู้บริหารตัดสินใจก็ให้โอกาสกลับมาทำตรงนี้ก็ เป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วว่าไปเพย์ออฟก่อนนะครับแล้วก็ อยากขึ้น T2 อยู่แล้วเราก็ต้องดูว่าความพร้อม ของตัวผู้เล่นณตอนนั้นแล้วก็ เรื่องศักยภาพอะไรต่างๆผมว่าทีมเราน่าจะไปได้
ซ้อม pre-season มาก็ได้ระยะเวลาพอสมควร
ครับ
จุดด้อยจุดแข็งของทีมตอนนี้มีอะไรบ้างครับผม
ก็คือตอนนี้คือ3สัปดาห์เราก็ปรับความเข้าใจกันมากกว่านะเรื่องสภาพร่างกายอันนี้มันต้องเริ่มต้นอยู่แล้วนะ pre-season ก็คือค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเราอาจจะ เขาเรียกอะไรนักเตะพักก็คือพักเลยนะแล้วก็มาฟื้นฟูในช่วง pre-season เนี่ยให้เข้าสู่ระบบ การทำงานปกติของความฟิตอะไรต่างๆแล้วก็ ปัญหาหรือข้อดีข้อเสียคือตอนนี้คือทุกคนพยายาม ทำความเข้าใจการทำงานหนักด้วยกันทั้งหมดนะแข่งขันกันในทีมเพื่อที่จะให้ทีมพร้อมที่สุดผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับส่วน ข้อเสียหรือจุดที่ต้องพัฒนาอะไรเงี้ยมันต้องพัฒนาตลอดอยู่แล้วฟุตบอลนะทุกคนต้องเรียนรู้เพราะว่าเราเล่นลงเกมแต่ละเกมที่ผ่านมาคือเราจะได้รู้จุดที่เราต้องพัฒนากันต่อนะทุกคนก็ทำเรียนรู้ได้ค่อนข้างดีครับ
สุดท้าย โค้ชใหม่ แล้วก็ถือว่าใหม่ขอบด้ามเลย
ครับ
พูดอะไรกับแฟนบอลชาวปัตตานีหน่อยครับผม
ก็ ปัตตานีเป็นทีมที่มีแฟนบอลค่อนข้างเยอะอยู่แล้วในทุกๆปีที่ผ่านมาก็อยากจะฝากติดตามนะครับทั้งตัวทีมปัตตานี FC ทั้งนักเตะทั้งทีมงานที่มาทำกันใหม่นะผมคิดว่าปีนี้ผลงาน จะดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนซึ่งมันก็ไม่มีทางเลือกที่ถ้าจะดีกว่าปีที่แล้วก็คือเราต้องไปเล่นแชมเปี้ยนลีกก็ได้ก็ฝากติดตามทีมด้วยครับ